3 2 1เราสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทุกเพศทุกวัยทุกทางกันด้วยนะ <coughs> ตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ยเฮียเมื่อกี้กูทำอะไรอยู่วะ โอ้ยไอ้เฮียกูเป็นอะไรไว้เสร็จแม่งเอ้ยเฮียตกใจหมดเลยเฮ้ยโอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ก็มาอยู่ในเกมเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆตะกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะเพื่อนๆเฮ้ยโอเคคุณผู้ชมก็นี่ก็มาอยู่ในเกม Phasmophobia part ที่เท่าไหร่แล้ว30แล้วมั้ง29 30ไอ้เหี้ยไม่รู้แหละ <laughs> ก็ก่อนที่จะไปเริ่มเกมกันนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปคุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อนๆเฮียเป็นไงระบบพูดย้ำกูดีวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเจอในเกมก็ได้เลยครับคุณผู้ชมครับผู้บรรจารย์และผู้สุภาพนะครับขอโทษคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะจ๊ะ Phasmo คลิปนี้จะสนุกไม่สนุกนี้ก็ไปตามกูเลยโอเคคุณผู้ชมมาตอนนี้อยู่ในเกมกันแล้วนะครับเพื่อนๆ
ทำไมเวลเยอะจังครับ
เขาโปรเวลมา
จริงเหรออี
ไอ้เหี้ยไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
มันเยอะกว่าเราอีกนะ19,000
เขาก็จะแบกเราเนี่ยแหละไปคูณ24นะทุกคนดุยกดเลย
คูณหกอินเซน
กูอยากเล่นคูณ24อ่ะมีปะวะโหย เดินเข้าไปแบบฮันเลยอ่ะไอ้เหี้ยแบบขอโหดได้ไหม แม่งน้อยเกินของจะหายปะวะเนี่ย ไอ้รอบที่แล้วเล่นแล้วของมันหายอ่ะ
ของบั๊กเหรอ
ใช่เอ้ยทำไมไมค์มันตึงหูมากเลย
อ่าผมกลัวครับ
กลัวเหี้ยเลยยังไม่ได้เดินเข้าบ้านมึงกลัวแล้วเหรอเพื่อน ใจเย็นโหแม่เพื่อนกู
อ่าคุณที่อยู่เจ้าของบ้านเขาชื่ออะไรนะครับ
อะไรนะ
เจ้าของบ้านเขาชื่ออะไรนะครับ
เลเชล เอาไอสัตว์หรือว่าจะพูดแล้วต่อไม่เงียบเลย ให้กูตอบฟรีเหรอ
ผมเป็นเด็กฝึกงานนะครับฝากด้วยครับ
ครับ อะไรนะ
เป็นเด็กฝึกงานฝากด้วยนะครับ
ไม่ตะกี้ใครพูดอะไรหน้าอะไรนะ
ได้ดินแอบได้
ใต้ดินแอบได้ใช่ไหม โอเคโอเคครับเฮียกูฟังไม่รู้เรื่อง แล้วมีของเล่นอะไรไหมอะ
ไม่มี
ไม่มีเลยอ่ะ
ตรงนี้ของเล่นเยอะมากเลยครับ
เฮ้ยอยู่ไหนอะ แม่งอยู่ห้องเด็กเหรอ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> อ๋อโอเคโอเค รู้เรื่อง
ฉันเพิ่งลง
ไอสัตว์ของเล่นเต็มอยู่ห้องเด็กไอ้เหี้ย ตรงหน้าประตูอ่ะหน้าประตูลงรถอ่ะ ฮอลเวย์ปะ เดี๋ยวต้องเซตอุปกรณ์กัน อย่าไปกลัวแค่ผี
โอ้โห
เดินเดินให้มันหลอกก็จบแล้ว ผมพูดในเกมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมไม่ได้พูดในชีวิตจริงนะครับ
ฮัลโหลตอบปิดไปหน่อย ชอบปิด
พอดีค่าผู้เวลน้อยไม่มีประสบการณ์
ฮัลโหล
เฮ้ยเพื่อนอย่ากรีดดิ
ได้เด็ดวิทเนเฉย
เออโหย
F4
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยมันเดินมันเดินมันเดิน เฮ้ยถ่ายรูปตีนหน่อยเดินเยอะเลยอะ ยูวีหน่อย เฮ้ยเปิดตู้
ฮัลโหลเลเจล Talk with me please. Are you here?
มึงเชื่อกูเหรอเนี่ยว่าบ้านนี้ชื่อเรเชลไหนเฮีย เฮ้ยมันเปิดตู้หมดเลยอะ แต่ว่าไม่มี fingerprint นะ
อันนี้ผมพูดชื่อได้ไหมนะครับ
พูดได้ครับผมเรเชลเลย
ระดับเนี้ย โอเค
พูดได้เลยพูดได้เลย
<laughs> เรเชล
ผมชื่อนนท์นะครับ
เอามึงชื่อนนท์เหรอ <laughs> เออไอ้สัตว์ ยินดีด้วยรู้จักครับคุณนนท์
ประมาณตรงนี้ตรงนี้แหละ
ผมชื่อเป็ดนะครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยมันไหม้เร็วมากเลยอะ เฮ้ยเออ
มีโอกาสเป็นไอ้นี่
เป็นอะไรอะ
ไอเยไม่ก็เดมอน
แม่งเอ้ยเป็นหมดเลย เป็นทุกอย่างจริง เดี๋ยวตรวจก่อนนึง
กระดูกหรือยัง
ยังไม่เจอเลยนะกระดูกใช่ไหมตะเกียยังไม่เจอเลย
Talk with me please.
เฮ้ย
เลเจล
เฮ้ย
ละ
สัตว์ อย่าแย่งกู <laughs> สายไปเหี้ย กูลืมปิดไฟเหี้ยเกือบตายดีนะเหี้ยนั่นเป็นศพให้กูก่อน สัตว์เอ้ย เอ้ย แม่งเอ้ย อย่าในสัตว์อย่าในสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนกูจะแฮชชิวไอ้เหี้ย
Nope.
<coughs> กูจะแฮชชิวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย แม่งไอ้โทษทีโทษทีงั้น อย่าไปทำแม่ เฮ้ยเจ้โอ้โหก้มงี้เลยอะดีนะปิดตู้อยู่เนี่ย ทำไมผีมันในนี่จังวะ ตายกี่ศพอะ โหยนอนเรียงกันเป็น ถ่ายแล้ว เพื่อนตายได้ไงวะ ตอบไม่ได้นะ และนี่คุณรู้ไหมตอบอะไร
แป๊บหนึ่ง
แบบหนึ่ง เคกูรอ
ไม่ใช่รอแป๊บหนึ่ง
กูรอด้วยคนอย่าทิ้งผมนะถือทูบอะ หนีไม่ทันนะเนี่ย ถ้าวิญญาณเพื่อนยังอยู่นะ โยนของให้เราดูหน่อยเรารู้ว่านายตามเราทุกฝีก้าว เราสัมผัสนายได้นายโยนกรอบรูปภาพให้เราดูหน่อยได้ไหมว่านายจะเอารูปภาพอะไรมาโยนให้เราดู โหลวิญญาณเพื่อนนะอยู่เปล่า เฮ้ยเพื่อนรู้ได้ไหม เย็ดกูชอบเลี้ยงหมาเพื่อน ไอ้โยนมาหน่อยรูปอะไรอ่ะหนูดิเฮ้ยโหกูไม่เอารองเท้าออกไป เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่าเปิดนะไอ้แสบ กูแตกนะ อยู่ไม่เดินอย่างเลยอ่ะเหี้ยน่ากลัวชิบหาย ตกลงตอบอะไรวะเจ้ เจ้รู้ป่าวะตัดโอนี้ตัดโกเรียวเอาเดี๋ยวดูนะดูดิว่าเขาจะทำอะไรเขาจะมีความสามารถในการล่าผียังไง นี่ เย็ดโด เย็ด กูจะเดินตามแล้วก็เดินดู ผมว่ากูไม่มีอะไรทำแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คืออีเวนต์
อีเวนต์แดงๆนี่มันมีความหมายอะไรบ้างอะ
อีเวนต์เฉยๆ
อ๋อแต่มันไม่ได้มีความหมายแล้วใช่ไหมอันนี้เราดูอะไรอยู่อะ
เราสงสัยตัวหนึ่งสปิริต
อ๋อสปิริตใช่ไหมเจ้อย่านิ่งเจ้ เฮียนิ่งงี้ไม่ค่อยหนุกเลยเจ้ อุ้ย อ๋อ เชี่ยตกใจหมดอันนี้คือกำลังทำอะไรอยู่อะ
จับเวลาอยู่
ขอจับเวลาด้วยนี่เล่นแบบเล่นเป็นหลักการเลยใช่ไหม นี่ตั้งหน้าตั้งตารอมากเลยเนี่ยโอ้ย
โอเคสปิริตจริง
โอเค
3 นาทีฮัน เพราะว่าโดนทูบไป
โอเคครับ ฮะ
เอาเพื่อนถ่ายกางเขน
ให้ผมถ่ายเหรอ
ใช่
ถ่ายเลยมันหมดฟิล์มแล้ว <laughs> ออกไปเอา
เอากล้องอีกอันนึงอยู่ไหนเราโยนไว้ให้นี่อยู่ไหนวะ
อะโยนกล้องอันไหนมาให้อ่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นกล้องเลย โยนอะไรมาให้วะ ต้องไปเอาไหม
ในรถหมดแล้วนะ
เอ้า หมดแล้วก็ไม่มีแล้วดิหรือว่าไงเพื่อนมันนอนทับกล้องปะ
แต่ต้องมีสิอัลบั้มมันมี10 รูปอะ
มันอยู่นู่นปะอยู่ที่รถปะที่ผมทิ้งไว้ปะ เออมันอยู่นี่ปะถ่ายแล้วกลับเลยปะ
ถ่ายแล้วกลับเลย
โอเคสปิริต
อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยพอแล้วมั้ง
อีกครั้งหนึ่งนานเพราะเราเพิ่งลมควันเข้าไป
ทำไมถ่ายแล้วมันไม่มีภาพอ่ะ เฮ้ยผมถ่ายแล้วไม่เห็นภาพอะไรเลยอ่ะเห็นไหมกดเจดูหน่อยเห็นปะวะ
ให้มันขึ้น บอกว่ามันรูปมันคืออะไรก็ได้แล้ว
เอ้ยกลับเพื่อนขึ้นรถเลย กลับบ้านเลยครับผม spirit box นะเพื่อนกูถ่ายกล้องไม่ขึ้นนี่กูว่าตกใจหมดเลยสัตว์เรือไม่ได้เว้ยรอบนี้มาตึงจัด ยีด เพื่อนเอาเรื่องว่ะพากูปั๊มตังค์นะเงินกูมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้33,000ถือว่าน้อยมากเลยโหสวัสดีเพื่อนรีบตายไปไหนอะเพื่อน
โห คือผมว่านึกว่ามันมาจากทางลงรถ ก็เลยวิ่งหนี
เออ
เออเดาถูกแล้ว
ไปทางหน้าบ้าน โอ้โห วิ่งก่อนเลย
โหดีนะมารับกรรมแทนผมเนี่ยโห
ไม่ประเด็นอะไอ้เหี้ยผม
ประเด็นเหี้ยอะไรวะ เอาไอ้สัตว์ประเด็นอะไรอะ โอเคคุณผู้ชมก็เป็นไงบ้างอ่ะเพื่อนๆสนุกสนุกไปถ้าไม่สนุกก็ไปไอ้เหี้ยเจอคลิปหน้าสัตว์เอ้ยแม่งปั่นดีว่ะรอบนี้เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าเลยนะครับคุณผู้ชมไปคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์เขา
อ๋อ ใช่ครับใช่
บอกเรื่องผีต่อดีกว่า
ใช่ครับ
บ๊ายบาย
ไม่ตอนแรกเขา